สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Lovely Kids Thailand ค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้หล่อๆสวยๆ น่ารักยิ่งๆขึ้นไปนะคะ เทปนี้น้องดาวมาจัดกิจกรรม เปิดแผ่นป้ายแจกของรางวัลค่ะ กติกาง่ายๆนะคะ ของรางวัลทั้งหมดนี้ จะกระจายไปตามแผ่นป้ายทั้ง 4 แผ่นป้ายค่ะ แผ่นป้ายแรกน้องดาวเองค่ะ แผ่นป้ายที่ 2 เป็นแผ่นป้ายของน้องโบวิวค่ะ แผ่นป้ายที่ 3 เป็นแผ่นป้ายของน้องโหยหาค่ะ และแผ่นป้ายสุดท้ายเป็นแผ่นป้ายของอุ้ยอ้ายค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกมาหนึ่งแผ่นป้ายที่ชอบ ของรางวัลที่อยู่ในแผ่นป้ายนั้น น้องดาวจะมาจับฉลากคนที่เลือกค่ะ ร่วมสนุกคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ไปรับคำตอบในวันที่ 15 มกราคมนี้นะคะ และจะจับฉลากในวันที่ 19 มกราคมค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะสำหรับเทปนี้น้องดาวต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe น้องดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย